มามามาจ้า มาช่วยนุ่นทำเห็ดเด้อ เหลือนิดเดียวเหลือแต่ดอกน้อยๆ เวลาเก็บอะสนุกนะจ๊ะ แต่เวลาทำเห็ดอะ มันไม่ค่อยสนุก งวดนี้ได้แต่ดอกสวยๆนะ ดอกงามๆ แต่ดอกพวกนี้ฝรั่งชอบนะคะ เป็นนุ่นๆชอบดอกตุมๆเล็กๆกำลังกรุบๆนะจ๊ะ เคาะให้ดินมันออกนะ เคลียร์แค่ขี้ดินออกจ้ะเพราะว่าเขาไปเขาต้องไปฉีก ไปตาก แต่ถ้าจะกินเลยเขาก็จะเอาไปฉีกแล้วก็เอาไปล้างน้ำนะจ๊ะ เห็นกันไหม หลายคนถามเนาะว่าทำไมนุ่นยังไม่ยอมย้อมผมอีกนะที่ถามกันน่ะ ยังไม่แก่ถึงขนาดต้องไว้ผมงอกเลย นุ่นลองไว้ดูนะ ไว้ให้มันยาวเสมอกัน อีกสักปีสองปีถ้าไม่โอเคนุ่นก็เดี๋ยวนุ่นก็ย้อมค่ะ เป็นไปตามช่วงเวลานะ ช่วงนี้อาจจะโอเคแบบ ก็คือ ไม่ค่อยมีอารมณ์เท่าไหร่นะจ๊ะไม่ค่อยมีอารมณ์เท่าไหร่ อู้ดอกใหญ่โอ้ยมีดก็ ถ้าคมป่านนี้บาดมือไปแล้วนี่ก็คมนะจ๊ะแต่มันก็ไม่ได้มากอะไร ทราย วันนี้หยุดอยู่บ้านนะจ๊ะทุกคนวันนี้นุ่นเปื่อยนะ สังเกตได้จากเสียงเป็นไข้ทับฤดูนะจ๊ะ ก็มาพูดคุยกัน ไหนๆก็ ทำเห็ดก็อัดคลิปซะเลยพูดคุยนิดหน่อยนะจ๊ะ วิถี YouTube นะนิดๆหน่อยๆสนใจก็ติดตามไม่สนใจก็ผ่านไปจ้าเพราะมีคลิปหลากหลายเนาะให้เราสนใจ อันนี้ก็จะเป็นคลิปพูดคุยกันมากกว่านะจ๊ะ โทรไปลางานนะจ๊ะบอกว่าไม่ไหว ไม่ใช่ไม่ไหวหรอกเราเกรงใจเพื่อนร่วมงานนะคะเสียงเราไม่ค่อยดี ไอ้ไหวมันไหว แต่เสียงเราไม่ค่อยดีเพื่อนร่วมงานก็ ถึงโควิดจะเป็นโรคท้องถิ่นได้แต่เขาก็ยังมีความกลัวนะสำหรับบางคน แต่บางคนก็ไม่กลัวอะไรเลยนี่อะไรเนี่ย ขุดจากดิน กินได้นะจ๊ะขุดจากดินก็กินได้ ล้างน้ำหน่อย ดอกไหนไม่สวยก็เอาไว้กินนะจ๊ะ มันอยู่ใต้ใบไม้นะ มันก็เลยไม่สวย เช็ดมีดนะ เหลือแต่ดอกเล็กๆแล้วจ้ะ ก็จะงมนิดนึง เก็บมา ตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วนะจ๊ะ <coughs> ยังไม่มีเวลา คลิปก็ยังไม่ได้อัปโหลดสำหรับคลิปเก็บเห็ดชุดนี้นะคะเดี๋ยวจะอัปโหลด เห็นเพื่อนๆหลายๆคน ออกไปเก็บเห็ดได้เห็ดในป่าลึกอ่ะหลายๆชนิดเนี่ย มันมีเห็ดตัวหนึ่งนะคะที่นุ่นจะแนะนำอร่อยดีมันชื่อเห็ดมะนาว มันชื่อเห็ดอะไรอะซิตรูนอะไรสักอย่างนึงอะ ไม่รู้นุ่นแม่เอ้นุ่นเก็บใส่นี่ด้วยนุ่นดูให้นะ เห็ดตัวนี้อร่อยขาเขาจะโคนขาเขาจะเป็นสีเหลือง ตรงโคนๆนะคะเขาจะเป็นสีเหลือง แล้วข้างบนเขาจะออกเป็นสีหม่นๆเทาๆหน่อย แล้วก็ข้างบนเปลือกไอ หมวกเขาอะมันจะเป็นเมือกๆนะคะ มันมีวิธีนุ่นทำคลิป วิดีโอสำหรับวิธีกินเห็ดตัวนี้อยู่อร่อยคือลอกเมือกออกนะคะ แป๊บนึงนะไม่รู้มันมีด้วยเปล่า น่าจะอยู่ในตัวนั้นหมดไม่มี <laughs> นุ่นเขียนไปลางานเมื่อเช้านะ เขาบอกว่าให้ดูแลตัวเอง บอกฉัน อาการไม่ค่อยดีฉันหยุดวันนี้แล้วพรุ่งนี้ฉันคิดว่าฉันคงไปไม่ได้ เขาหัวหน้าลางานเขาก็เลยบอกว่าโอเค ดูแลตัวเอง นุ่นเลิก <coughs> นุ่นเลิกกินชามากินแค่น้ำมะนาวกับไอ้ น้ำผึ้งนะ เพราะว่าท้องไม่ค่อยดีท้องเป็น กรดไหลย้อนนะจ๊ะ กรดไหลย้อน แล้วก็มีหินที่ในถุงน้ำดีด้วยอาการก็คล้ายๆกรดไหลย้อนเหมือนกันจ้ะ เวลา กินอะไรเข้าไปอย่างเงี้ยเวลามีแก๊สมีอะไรในกระเพาะนิดนึง เขาก็จะสำแดงฤทธิ์ทันทีนะจ๊ะ เพราะว่ามีเหตุทั้งสองโรคนะมีสาเหตุทั้งสองโรค เขาก็เลยปฏิกิริยา ในท้องก็เลยจะไวนิดนึง หลายโรคนะอายุ40ปีนะหลายโรคแล้วนะจ๊ะ ของนุ่นก็43แล้วนะปีนี้ ก็ หลักสี่นี่ก็ไม่สามารถที่จะเลี้ยวไปไหนได้แล้วค่ะชะลอนะคะ ปีนี้ชะลอนะคะ <coughs> ปีนี้สุขภาพไม่ค่อยดีก็ พยายามระวังระวังนะนุ่นก็ ระวังตัวเองอยู่ กินอาหารก็ระวังมากขึ้น อย่างเมื่อวานนุ่นก็ทำอะไรนะจับฉ่ายนะพอไปได้ต้นคะน้ามา ทั้งต้นนะจ๊ะไม่ใช่แค่ 4-5 ใบพอดีไปเยี่ยมบ้านพี่สาวพ่อใหญ่นะพ่อใหญ่ยอน ก็ ขอเขาใส่ 4-5 ใบกะว่าจะมาผัดกินอะไรอย่างเงี้ย นางให้ทั้งต้นโอ้ตกใจ บางทีแบบไม่อยากจะเอ่ยปากเลยอะนะด้วยความที่นางเอ็นดูนะคะ ลูกชายมาอยู่นี่ตั้งแต่เด็กนางก็เอ็นดูตั้งแต่เด็กนะคะทุกๆปีของขวัญวันเกิดไม่เคยขาดนะ ปีใหม่อะไรอย่างเงี้ย นางน่ารักทั้งผัวทั้งเมียนะพี่สาวพ่อใหญ่นะ จ้ะ ไม่สนุก <laughs> ตอนนี้นะจ๊ะตอนมานั่งทำเห็ดเนี่ย ยังว่าอึดใจป้าเอมนะจ๊ะป้าเอมออกหาเห็ดได้ทุกวัน ว่าโอ้ยเอาเวลาที่ไหน มาทำความสะอาดเห็ดเนาะ เห็ดอันนี้มันถ้าเกิดอยู่เก็บอยู่ตามดินก็แล้วไปเอ้ยเก็บอยู่ในอะไรนะ ตามหญ้าตาม อะไรมันก็แล้วไปค่ะสะบัดออกง่าย อันนี้นุ่นเก็บข้างๆถนนก็มีนะข้างๆถนนเวลาเราเดินอ่ะ มันเป็นป่านะจ๊ะแต่พอดีเขาไปตัดเป็นถนนทางเดินนะปีนี้มันก็เลยออกเยอะหน่อย แต่ด้วยความที่ว่าเราไปกวนมันมากๆปีหน้าไม่รู้มันจะออกหรือเปล่า เดินบ่อยๆแล้วก็ นะมันก็คงจะความเป็นป่าก็คงจะลดลงไปเรื่อยๆนะแต่ที่นี่ก็คงจะใช้เวลานิดนึงปีหน้าคงจะมีให้เก็บนิดๆหน่อยๆนะ แต่ปีนี้ออกเยอะมากค่ะข้างทางนุ่นเก็บได้หลายรอบแล้วนะ โอ้ยมันเหมือนมีเสลดอยู่ตรงเนี้ย ไม่ค่อยสบายตัว แล้วก็เดี๋ยวจะออกไปเก็บ พอทำเห็ดเสร็จก็ เดี๋ยวนุ่นจะชั่งนะคะถ้ามันได้2 โลนุ่นก็จะไปขายให้ ลูกค้าคนหนึ่งของอ้อเขานะคะเขาเคยสั่งเอาไว้ แต่นุ่นก็ไม่มีโอกาสได้เก็บให้แกสักทีหนึ่ง ไม่ได้เอาแกแพงหรอกค่ะ2 โลก็เอาแก300ถ้า2 โลนะ แต่ถ้าไม่ถึง2 โลเดี๋ยวก็ดูอีกทีหนึ่ง ตอนแรกว่าจะใส่ไอ้แกง อะไรอ่ะ จับฉ่ายเมื่อวาน ว่าจะใส่เนี่ยค่ะเนี่ยมาคาตรงเนี้ยงานก็ต้องทำ คลิปก็ต้องตัด เห็ดก็ต้องทำอย่างเงี้ย <laughs> บ่น ก็เลย ไม่ได้ใส่แล้วก็ไม่ได้ใส่เข้าไปในจับฉ่ายนะจ๊ะ ถ้าใส่ก็คือจะอร่อยนะเพื่อนๆเนี่ยผัดกระพงกะเพราได้อร่อย นะยังไม่เคยลองทำอะไรแหนมเห็นเขาบอก แต่แหนมอีกตัวหนึ่งจะอร่อยเป็นเห็ดดำนะ นุ่นได้มานิดเดียวเดี๋ยวว่านิดเดียวเลยไปเล็มมา 4-5 ต้น นะ หญิงแม่อยากได้เห็ดดำ อุ๊ย หญิงแม่อยากได้เห็ดดำ โอ้ยนะเนี่ยจ้า ลำบากตอนนี้แหละขยะมันตอนเก็บนะดูไว้เนี่ยโอ้ยขา เก็บไว้ เอาไปก็ไปฉีกอยู่ดีนะคะ เดี๋ยวแถมเข้าไป เคาะเอาดินมันออกนะ ขี้เห็ดเนี่ยถึงนุ่นจะเก็บเห็ดแบบไม่ได้ใช้มีดนะขี้เห็ดเนี่ยนุ่นก็ไปทิ้งกลับไปทิ้งในป่านะคะ แล้วก็มีนุ่นลองเทในสวนดู เททิ้งไว้ ใน สวนปลูกบ้านปลูกผักดู ไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นไหมปีหน้านะคะ ก็ลองดูนะคะเพื่อนๆเททิ้งไว้ นะถ้ามันไม่ขึ้นก็ถือว่าเป็นปุ๋ย คิดอะไรมากนะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะอะไรมากนะคะนั่งคุย นั่งโม้ แล้วก็ดูนี่ ดูผลของการเก็บเห็ดนะจ๊ะ ชอบเก็บ แต่ไม่ค่อยชอบทำนะดู มันต้องมานั่งเก็บถ้าเรามีดไปมันก็จะช่วยได้ส่วนหนึ่งนะเพื่อนๆคือ เราก็จะได้ตัด ไอ้นี่แล้วก็ถ้าเกิดมันจะมีมีดเก็บเห็ดโดยเฉพาะฝั่งเนี้ยจะเป็นที่ปัดไอ้ฝั่งเนี้ยจะเป็นมีดนะคะ ตั้งแต่นุ่นทำหาย แล้วก็นุ่นพยายามหาซื้อมีดเฉพาะของเขาอะนุ่นยังหาซื้อไม่ได้เลย สงสัยต้องสั่งผ่านเว็บไซต์นะคะ ไม่สวยก็เก็บไปกินเองนะ ดูดอกนี้ แสงอะ แสง นุ่นเอากล้องไว้ไกลหน่อยนะมันได้เห็นตอนนุ่นทำด้วย แล้วนุ่นตรงที่นุ่นนั่งนี่ก็รู้สึกว่ามืดๆนะจ๊ะ ไม่ได้เปิดไฟ ไคัดแยกนิดนึงไอ้ดอกไม่สวยเดี๋ยวนุ่นเอาเก็บไปกินเอง ดอกสวยๆก็ คัดไปขายบ้างอะไรบ้าง ดู ความสมบูรณ์ของเขา โอ้ ขนาด อันนี้ไม่สวยนี่เดี๋ยว สับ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 แล้วก็ใส่ไข่เจียว หรือสับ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 แล้วก็ อะไรนะใช้ เนยผัดนะคะ ใช้เนยผัด แล้วก็ ทำขนมปังปิ้งแล้วก็ทับใส่ขนมปังเลยใครมีแกระแดกก็เอาบีบวิปครีมบีบเลยจ้ะบีบแล้วก็เอาเห็ดที่เราลวนไว้อะที่เราผัดไว้อะใส่โคตรแซ่บเลยจะบอกให้ อ่ะจริงๆนะ ใครเคยกินบ้าง เอาเข้าเตาอบทำเหมือนขนมปังหน้าหมูก็โหอร่อยมาก ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วเพื่อนๆนี่นุ่นยืนเป็นชั่วโมงแล้วนะนี่กี่นาทีละ15 นาที20 นาทีก็พอเนาะ เดี๋ยวมันจะยาวไป บางที่เก็บก็จะคล้ายๆกับเขาเป็นดินทรายนะ มีความเป็นทรายต้องไปล้างน้ำ ปัดซ้ายปัดขวาดอกเล็กนะจ๊ะดอกเล็ก เอาปลาออกไหมไม่แน่จะหมก เดี๋ยวดูก่อน ทำได้หลายเมนูเด้อ อันนี้ก็กินได้นะ แต่ดอกไม่สวยเฉยๆ ไม่สวยแต่แซ่บนะจ๊ะ ก็เหลือแต่ดอกเล็กๆแล้ว โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวบาดมือจนได้ ติดมาได้ไง มีหลงมีหลง ใกล้แล้วค่ะ เล็ม เสียดาย ถ้าเราจะตากแห้งเห็ดชื้นๆอย่างเงี้ย มันมีความชื้นนะคะ มันไม่ค่อยไอ้นี่ เราไม่จำเป็นทิ้งเลยค่ะ ตัดใจเพราะว่าเราไม่จะทำกิน ถ้าเราไปผสมลงตากไว้รวมกับของพวกนี้นะคะ จะทำให้ตัวอื่นติดเชื้อราเข้าไปด้วย เสียว อีกนิดเดียวก็เสร็จแล้ว พอ2 โลหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวค่อยมาชั่งกัน เก็บมาตั้งแต่วันอาทิตย์น้ำถ้าเราทำความสะอาดเลยแล้วก็ไปขายเลยนะคะ เราจะได้น้ำหนักนะ น้ำหนักมันจะได้ ตอนนี้เขาขายน้ำไปเยอะแล้วค่ะเบา แต่บังเอิญขายให้กับคนรู้จักนะ เขาอยากกิน ติดเห็ดดำมานิดนึงอะเห็ดดำเขาอยากกินเป็นคนแก่เกษียณแล้วนะจ๊ะ เป็นลูกค้าประจำ ของอ้อเขาว้าย <laughs> อย่าไปเก็บ โอ้สาย ความเสียดายครับ เป็นลูกค้าประจำของอ้อเขา โอ้ หนอนมันกินเข้าไปเยอะแล้วนะ ก็เดี๋ยวจะขายให้เขาค่ะไม่เป็นไร ถือว่าลูกค้าประจำ แต่ก็จะบอกเขาด้วยแหละว่านี่ฉันเก็บมาตั้ง2 วันแล้วนะนี่ มันคายน้ำได้เลย มันคายน้ำไป เธอซื้อเธอคุ้มนะนี่ ได้เห็ดเยอะเลย แต่คิดว่าน่าจะโลหน่อยๆ ไม่ถึง2 โลหรอก ถ้าโลก็โลหน่อยๆอะจ้ะ กี่นาทีละ18คงเสร็จพอดีมั้ง กะว่าเสร็จไม่เสร็จก็จะปิดคลิปก่อนคลิปจะได้ไม่ยาว ถ้าเสร็จแล้วก็โอเค จ้ะ ตะมุตะมิก็เก็บมา คนเก็บจะกิน ตะมุตะมิพอเก็บนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวมันจะยาว ก็ นี่จ้ะคือที่ได้มาจากวันอาทิตย์นะ ได้กระเป๋งใหญ่กับ ของแม่กระเป๋งเล็กนะของแม่ก็เต็มนะแล้วก็ เดี๋ยวดูให้ดูอันนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนุ่นกลับกล้องก่อนนี่นะจ๊ะ ได้มาประมาณนี้นะ นี่ ดอกสวยนะเพื่อนๆดอกสวย ดอกสวยมาก ตัวนี้อ่ะนิ่งละนิ่งละ ถ้าเข้าไปใกล้มากเขาจะออกเป็นแบบคล้ายๆสีขาวๆแล้วก็มีตัวนี้ด้วยเห็นไหมคะ อันนี้คือเดี๋ยวนุ่นเก็บไว้กินเองและพวกนี้นุ่นจะลองชั่งดูถ้าได้ โลครึ่ง นุ่นคิดว่าน่าจะโลนึงอ่ะโลหน่อยๆอ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกัน แล้วก็เนี่ยจ้ะเหลือเท่านี้อ่ะเดี๋ยวนุ่นก็จะทำต่อไม่ทิ้งนะจ๊ะ แล้วก็จะมีเห็ดตัวนี้ ตัวนี้บอกเลยว่าอร่อยผดๆนะ ถ้านุ่นกินนุ่นจะลอกไอ้ตัวนี้ออก ไอ้ตัวเนี้ย รำคาญนะคะแล้วก็หั่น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 เอาไปลวกเขาจะเปราะบางมากโดนนิดเดียวเขาก็แตกนะคะ โดนนิดเดียวเขาก็แตกออกจากกัน แต่ด้วยความที่ว่า ถ้าเราลวกเสร็จเขาจะเหนียวเหนียวเหมือนเนื้อไก่นะจ๊ะเอาไปคั่วให้แห้งทำกับแกล้มนี่ รสชาตินี่สุดยอดเลยจะบอกให้ เขาถึงเรียกว่าเห็ดหนังไก่นะคะ เนี่ยจ้ะ เห็ดตัวนี้อร่อยมากแนะนำเลยใครไปเห็นนี่ เห็นคลิปป้าเอ็มเหมือนกัน เก็บเห็ดหนังไก่โอ้โหแบบเห็ดแม่ไก่เห็ดหนังไก่ตัวนั้นตัวเดียวกันค่ะคล้ายๆกัน คนละพันธุ์เฉยๆ บอกเลยว่าเห็ดชนิดเนี้ยอร่อยอร่อยมากอร่อยกว่าเห็ดพวกนี้อีกจะบอกให้เนี่ยที่ฝรั่งเขานิยมกินกันดีๆเนี่ยโล200-300เนี่ย200-300โคนนะคะที่เมืองไทยก็ตกโลพันกว่าบาท นะแต่ความรู้สึกของนุ่นคือ texture สู้ตัวนี้ไม่ได้เลยอ่ะ คลิปนี้ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าหมุนกล้องหรือทำคลิป ไม่เหมาะสมยังไงใช้คำพูดไม่เหมาะสมยังไงหมุนกล้องเร็วไปหน่อยก็ติเตือนกันมาได้นะคะติเตือนกันมาได้อย่าด่าเลยเนาะ สมัยนี้แล้วติเตือนแนะนำนะคะ คลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะคะสวัสดีจ้า